สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิระศักดิ์ชัดทุกลีกกับผมตั้มจิระศักดิ์ค่ำคืนศุกร์นี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป และเกมกระชับมิตรทีมชาติที่น่าสนใจ วันนี้ผมคัดมา หนึ่ง ชุด สาม คู่มาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ คู่แรกศึกชิงจ่าฝูงที่กำลังเดือด โปแลนด์ต้องเปิดบ้านรับมืออัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ที่ฟอร์มโหดสุดๆ คู่ที่ สอง อินซีเหล็กเยอรมนีจะบุกไปเยือนลักเซมเบิร์ก และปิดท้ายกันที่เกมอุ่นเครื่อง เอเชียพบกับแอฟริกา ญี่ปุ่นจะเปิดบ้านรับมือกาน่า ส่วนรายงานผลบอลและทัศนะคู่อื่นเพิ่มเติมนอกจาก สาม คู่นี้ ผมขอดูแนวโน้มความเป็นไปได้ก่อน แล้วส่งให้ที่บ้านเขียวเวลาไม่เกิน สอง ทุ่มนะครับ เจอกันที่ แอท ที เจ เจ็ด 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 หรือ แอท ที เจ ตองเจ็ด มีแอดด้วยนะครับ เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เลยครับ คู่แรกเรามาเริ่มกันที่เกมบิ๊กแมตช์ประจำกลุ่ม เวลาตีสองสี่สิบห้าโปแลนด์รองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์จ่าฝูง ภาพรวมราคาตลาดคู่นี้ราคาไหลน่าสนใจครับ ตอนแรกเนเธอร์แลนด์บุกมามีกำแพงหนึ่งลูก แต่ล่าสุดกำแพงลดลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงกำแพงจะขยับลงแต่ตลาดยังยืนยันว่าอัศวินสีส้มเหนือกว่าชัดเจน ราคาพลูจ่ายเนเธอร์แลนด์ชนะแค่ หนึ่งจุดหกห้า เท่านั้นครับ มาดูฟอร์มกันครับ โปแลนด์ สิบ นัดหลังชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกมรุกยิงเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า ลูกต่อนัด เสียเฉลี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อนัด ถือว่าฟอร์มดีตามมาตรฐานครับ และใน สิบ นัดล่าสุดทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนเธอร์แลนด์ฟอร์มโหดเกินไปครับ สิบ นัดหลังสุดชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่ไม่แพ้ใครเลย ชนะ หก เสมอ สี่ ที่พีคที่สุดคือเกมรุกครับ สิบ นัดหลังยิงไป สามสิบเอ็ด ประตู เฉลี่ยยิงนัดละ สามจุดหนึ่ง ลูกต่อนัด แถมเกมรับก็แน่นมาก เสียเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อนัด ทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และสกอร์รวมสูงเยอะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สถิติการเจอกัน นี่คือจุดที่แฟนบอลโปแลนด์ปวดใจที่สุด เจอกัน เจ็ด นัดหลังสุด โปแลนด์ไม่เคยชนะเนเธอร์แลนด์เลย เสมอ สอง แพ้ ห้า เป็นบอลแพ้ทางกันอย่างชัดเจนครับ ทางด้านความพร้อมของทีม โปแลนด์มีข่าวร้ายครับ พวกเขาจะขาดกองหน้าที่เจ็บกล้ามเนื้อลงไม่ได้แน่นอน ทำให้ภาระในแดนหน้าตกไปอยู่ที่เลวันดอฟสกี้คนเดียว ส่วนเนเธอร์แลนด์ต้องรอเช็คฟิตกองหน้าและแบ็กซ้ายที่ป่วยเป็นไข้ แต่ตัวหลักคนอื่นๆยังอยู่กันครบครับ โปแลนด์เมื่อเจอทีมใหญ่ พวกเขาจะถอยไปตั้งรับลึกแล้วรอสวนกลับหรือหวังพึ่งลูกตั้งเตะ เนเธอร์แลนด์จะมาเปิดเกมบุกเต็มรูปแบบ เน้นการเข้าทำที่หลากหลาย ทั้งการครอสจากด้านข้าง และการต่อบอลเร็วหน้าเขตโทษ นาตั้มมองว่าคู่นี้สถิติมันฟ้องชัดเจนเกินไปครับ หนึ่ง เนเธอร์แลนด์ไม่แพ้ใครมา สิบ นัดติด สอง เนเธอร์แลนด์ไม่แพ้โปแลนด์ เจ็ด นัดติด สาม เกมรุกเนเธอร์แลนด์โหดมาก สี่ โปแลนด์ขาดกองหน้าตัวสนับสนุน กำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถือว่าไม่แพงเลย เกมนี้มีโอกาสยิงกันเยอะด้วยครับ สูง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากฝั่งเนเธอร์แลนด์ ผมมองว่าเนเธอร์แลนด์จะบุกมาย้ำแค้น และเก็บ สาม แต้มกลับบ้านได้ มาต่อกันที่คู่ดึกเวลาตีสองสี่สิบห้าอีกหนึ่งสนามครับ อินซีเหล็กเยอรมนีจ่าฝูงของกลุ่มบุกไปเยือนลักเซมเบิร์ก คู่นี้คือบอลคนละชั้นของจริงครับ เยอรมนีบุกมามีกำแพงสูงถึง สองจุดเจ็ดห้า ราคาพลูจ่าย เยอรมนีชนะแค่ หนึ่งจุดศูนย์หก ส่วนลักเซมเบิร์กจ่ายถึง ยี่สิบ ตลาดมองว่ายิงถล่มแน่นอน กำแพงสูงต่ำก็เปิดมาสูงถึง สามจุดห้า ดูด้านฟอร์มการเล่นกันครับ เยอรมนีนำจ่าฝูงชนะ สาม แพ้ หนึ่ง สิบ นัดหลังชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกมรุกยิงเฉลี่ย สองจุดสอง ลูกต่อนัด เกมรับอาจจะรั่วนิดหน่อย แต่ สิบ นัดล่าสุดทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์สกอร์รวมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทางลักเซมเบิร์กเรียกว่าอาการโคม่าครับ สี่ นัดในกลุ่มแพ้รวด ยังไม่มีแม้แต่แต้มเดียว ฟอร์ม สิบ นัดหลังชนะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แพ้มา สี่ นัดติด ยิงประตูใครไม่ได้มา สาม นัดติดแล้ว และไม่ชนะใครมา เจ็ด นัดติด เกมรุกฝืดสนิท สิบ นัดยิงได้ ห้า ลูก สิบ นัดล่าสุดทำผลประกอบการดี ให้นักลงทุนได้เท่ากับเยอรมันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สถิติการเจอกัน ก็ขาดลอยครับ เจอกันล่าสุดในรอบคัดเลือกนี้เยอรมนีถล่มไป สี่ต่อศูนย์ ย้อนไปปี สองพันหก อุ่นเครื่อง เยอรมนีก็ชนะ เจ็ดต่อศูนย์ ความพร้อมของทีม เยอรมนีมีปัญหาเล็กน้อย ต้องรอเช็คฟิต โจชัวคิมมิช และนิโก้ชลอตเตอร์เบก แต่ขุมกำลังที่เหลือยังทดแทนได้สบาย ส่วนลักเซมเบิร์กไม่มีตัวเจ็บหลักครับ ระบบการเล่นที่คาด เกมนี้แท็กติกชัดเจนครับ ลักเซมเบิร์กจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อุดแหลกครับ ตั้งรับลึก ห้า คนหน้าแผงหลัง หวังอุดให้ได้นานที่สุด ทางด้านเยอรมนีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นี่คือชุดที่เน้นเจาะเกมรับลึกโดยเฉพาะ ส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้ไม่มีอะไรพลิกล็อกครับ ลักเซมเบิร์กกินใครไม่ได้มา สาม นัดติด เกมรุกคือศูนย์ ต้องมาเจอกับเยอรมนีที่ขนแนวรุกมาเต็มอัตราศึก กำแพง สองจุดเจ็ดห้า อาจจะดูสูง แต่ผมเชื่อว่าเยอรมนียิงถึงครับ ปิดท้ายกันที่เกมกระชับมิตรครับ เตะกันเร็วหน่อย ห้าโมงยี่สิบนาที ญี่ปุ่นเจอกับกาหน้า ภาพรวมราคาตลาดคู่นี้ ราคาเทไปทางเจ้าบ้านครับ ญี่ปุ่นมีกำแพงที่ หนึ่งจุดสองห้า ราคาพลูจ่ายญี่ปุ่น ชนะแค่ หนึ่งจุดสามแปด ตลาดมองว่าญี่ปุ่นเหนือกว่าชัดเจน ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า คู่นี้ฟอร์มดีทั้งคู่ครับ ญี่ปุ่น สิบ นัดหลังชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จุดแข็งคือเกมรับ เสียเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดแปด ต่อนัด แต่ทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกาน่า สิบ นัดหลัง ชนะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์และไม่แพ้ใครมา ห้า นัดติดแล้ว ที่น่าทึ่งคือเกมรับกาน่าครับ สิบ นัดหลังเสียเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดหก ลูกต่อนัด เกมรับกาน่าเหนียวกว่าญี่ปุ่นเสียอีกครับ สิบ นัดล่าสุดทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังสุด ญี่ปุ่นชนะ สาม แพ้ สอง แต่สถิติชี้ว่าเจอกันทีไรยิงกันเยอะ ออกสกอร์รวมสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมล่าสุดญี่ปุ่นก็ถล่มไป สี่ต่อหนึ่ง ด้านความพร้อมของทีม นี่คือจุดเปลี่ยนของเกมครับ ญี่ปุ่นต้องรอเช็คฟิตปีกตัวจี๊ด และจะขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่เจ็บมือ แต่กาน่าอาการหนักกว่าครับ พวกเขาต้องรอประเมินความฟิตสอง key man หลักกองหน้าและกองกลางตัวปั้นเกม ถ้าทั้งคู่ลงไม่ได้ คุณภาพเกมรุกของพวกเขาจะ drop ลงฮวบเลยครับ เกมนี้เป็นเกมกระชับมิตร คาดว่าจะมีการ rotation ญี่ปุ่นเน้นต่อบอลบนพื้น และใช้ความเร็วของปีก ส่วนกาน่าจะเน้นบล็อกกลางให้แน่น แล้วรอสวนกลับเร็ว แต่ถ้าไม่มีกองหน้าและกองกลางตัวปั้นเกม การสวนกลับจะน่ากลัวน้อยลงเยอะครับ และตั้มมองว่าคู่นี้สูสีกว่าที่ราคาคิดครับ เกมรับของกาน่าเหนียวแน่นมาก ญี่ปุ่นจะเจาะได้หรือเปล่า แต่ปัจจัยสำคัญคือการเช็คฟิตกองหน้าและกองกลางตัวปั้นเกมของกาน่า ถ้ากาน่าขาด สอง คนนี้ไปเกมรุกจะแทบไม่มีอะไรเลย กลับกันญี่ปุ่นแม้จะขาดจุนยะอิโตะ แต่ตัวทดแทนในแนวรุกยังมีเยอะกว่า ผมมองว่าญี่ปุ่นที่ได้เปรียบในบ้าน และมีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีกว่า น่าจะบดเอาชนะเกินกำแพงที่ตั้งไว้ไปได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ มีความคิดเห็นตรงกันบ้างหรือเปล่าครับ ส่วนทรรศนะคู่อื่นเพิ่มเติมนอกจาก สาม คู่นี้ ผมจะส่งให้ที่บ้านเขียวเวลาไม่เกิน สอง ทุ่มนะครับ เจอกันที่ แอท ที เจ เจ็ด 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 หรือ แอท ที เจ ตอง เจ็ด มีแอดด้วยนะครับ เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทรรศนะกันได้เลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกที่อิงจากข้อมูลและสถิติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อน ดูบอลให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ